แข่งขันทั้ง 3 ทีมได้ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญทั้ง 3 ทีมครับ M1 ครับ คุณวิทย์คุณ
วิทย์คุณตุ้ยนะครับ แล้วก็น้องตี๋ น้องต้อล มิวสิคนะครับแล้วทีม M2 ครับนัทจีนโบรอต้า M3 นัททิวพัชชาพะแพงอ๊อฟภาค โอ้โหวันนี้เป็นไงบ้าง สุดๆไปเลย แล้วก็ถึงเวลานะครับที่ผมต้องประกาศว่า เวลาโหวตของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วผมขอปิดโหวตครับ หลายๆท่านถามถึงช่องทางการรับชมรายการ The Master นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกฉากสำคัญของมืออาชีพ True Vision PVR อัดรายการได้มากถึง 140 ชั่วโมงสั่งอัดไฮไลท์หรือคอนเสิร์ตได้ล่วงหน้าทุกตอนเพียงกดสั่งอัดครั้งเดียวครับในขณะที่ท่านดู The Master ท่านก็สามารถอัดรายการโปรดทางช่องอื่นได้พิเศษสำหรับสมาชิก True Vision Platinum Package สมัครวันนี้เพียง 9,990 บาทจากราคาปกติ 14,990 เพิ่มเติมนะครับโทรได้ที่ 027252525 ครับและเพื่อต้อนรับรายการ The Master พิเศษสำหรับสมาชิก True Life Preview Package สามารถสั่งซื้อช่อง True Insight เพื่อรับชมรายการไฮไลท์และคอนเสิร์ตได้ตลอดซีซั่นในราคาเพียง 90 บาทเท่านั้นโอกาสพิเศษเฉพาะในช่วงนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.truevisiontv.com หรือโทร 02 900 9119 ขอ ตัวแทนของทีม M1 M2 M3 มาพูดคุยกับผมนิดนะครับ ครับ เชิญครับ
ไปทำไม
คุยกับตุ้ยก่อนนะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาดูเหมือนว่า จะเป็นวันที่ว่างจากการถ่ายละครเพียงวันเดียวเท่านั้น
ครับ
ทำให้ตุ้ยได้เข้ามาอยู่บ้านทั้งวัน
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะปรึกษาหารือวางแผนร่วมกับทีมได้อย่างเต็มที่
ครับ
คิดว่า จากวันนั้นมันมีผลกับโชว์ในวันนี้ไหมครับ
ก็ ถือว่า ดีขึ้นมากว่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้ หน่อยเดียวครับเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วอาทิตย์แรกเลยก็ได้แค่ครึ่งวัน เพราะว่าอาทิตย์นี้ได้เต็มวันก็ถือว่าโอเคแต่ มีการเพิ่มเติมจากอาทิตย์ที่แล้วโดยที่ผม โทรศัพท์สายตรงถึงพี่วิทย์
ครับ
ตอนวันจันทร์ที่รับโจทย์เลยอะไรเงี้ยครับก็ได้ทราบเพลงก่อนเนิ่นๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็ทำให้พร้อมเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
ครับก็ถือว่าวันนี้พร้อมกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์สัปดาห์หน้านี่ต้องขอลาถ่ายละครสัก 2-3 วันนะ
อย่าดีกว่าไหมครับ
ครับเอาก็ดีใจด้วยครับM2 นะครับคุณนัทครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้คะแนนมากที่สุด ไอการที่มันได้คะแนนมากที่สุดเนี่ยมันสร้างความกดดันเหมือนกันใช่ไหม
นับว่าไม่นะครับ เพราะว่าสำหรับตัวนัทเองและนัทเชื่อว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วย การที่ได้มากคะแนนที่สุดไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าใครเท่านั้นเองนะ